โคยังบ่ทอโคปานน้อย ค้อยยังบ่ทอค้อย บาดสิล้มบาดสิตาย พ่อใหญ่มีทางบ้านก่อนสิตายเศร้าโศกภาวนา เว้าเรื่องตายนี่บ่ได้ตายยากจักเม็ด แต่คนตายง่ายง่าย เซาหันใจเนี่ยตายโลด เพิ่นว่าคนธรรมดาตายเอิ้นว่าตายแม่นพี่น้อง ผู้เฒ่าตายเอิ้นหมดบุญพะนะ พระภิกษุสามเณรพระตายเอิ้นว่ามรณภาพ พระเจ้าแผ่นดินตายเอิ้นสวรรคต นายกรัฐมนตรีตายเอิ้นอสัญกรรมเด้แม่ บัดนี้หมอลำกับหมอแคนตายนี่เอิ้นว่ามับหมาเด้แม่ บ่ได้เอิ้นตายคือคนอื่นธรรมดา สิตายซ้าตายไวกะบุญไผบุญมันเนาะ สิตายซ้าตายไวกะกรรมไผกรรมมัน พ่อใหญ่ศรีทางบ้านบัดสิตายบ่ได้ตายยาก มื้อนั้นเป็นไข้โควิด ลูกเต้าพากันมาตั้งแต่กรุงเทพฯกรุงไทยพี่น้องเอ้ย สิมาเบิ่งพ่อเจ้าของ บัดใดแท้ลาวบ่แม่นโควิด ลาวป่วยธรรมดา ลูกเต้าไปเยี่ยมหลายๆ คน บัดไปเหยียบสายออกซิเจน บัดนี้พี่น้อง โอ้ย บัดสิตายบ่ได้ตายยาก ตายย้อนลูกเจ้าของเหยียบสายออกซิเจน นี่ละความตายดีมันแขวนคอสู่บาดย่าง ขึ้นขี่รถก็ไปนำ ขึ้นขี่ช้างก็ไปนำ เพิ่นว่าหนีบ่พ้น ลงน้ำก็เหลาตาย โอ้ย หากกูตายไปนี่ โอ้ย หากกูตายไปนี่ คันบอกติดกูนี่ มันสักมาเป็นหนี้สหกรณ์หลายแท้นอ ธ.ก.ส. หลายแท้นอ ผู้ใดเป็นหนี้ ธ.ก.ส. ยกมือขึ้น สาธุ ให้เบิดหนี้เบิดสินไวๆ เด้อ ฟังลำแล้วถืกหวยรวยเบอร์ เงินขายไว้ดังสิพอขายไอ้บอกติดมันใส่หนี้แน่บ่นอ เปิ้นว่าความตายนี่มันแขวนคอสู่บาดย่าง ขึ้นขี่รถก็ไปนำ ขึ้นขี่ช้างก็ไปนำ เปิ้นว่านี่เด้อบ่พ้นมาลงน้ำ กาเล่าตายบาดเด้อยายเด้อยาย